น้องมีตังค์นะครับวันนี้มาออกกำลังกายนะครับโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็วนะครับ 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 โอ้โหวิ่งเร็วกว่าคุณย่านะครับวันนี้ มาออกกำลังกายกันนะครับวันนี้โอ้โห
จังวีทำไม
วิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็ว โอ้โห วิ่งใหญ่เลยนะครับ มากับคุณย่ากับน้องซีนนะครับโอ้โห วิ่งแข่งกันครับโอ้โหมีตังนำครับตอนนี้ ตอนนี้มีตังนำอยู่นะครับโอ้โหวิ่งวิ่ง วิ่งนะครับวิ่ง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  นำอยู่นะครับ โดนแซงไปแล้วมีตังโดนแซงไปแล้วตอนนี้นะครับ คุณย่าหลังท้ายนะครับ ตอนนี้คุณย่าหลังท้ายนะครับ คุณย่าหลังท้ายนะครับตอนนี้
อย่าไปดึงเอ๊ะไม่เล่น
อย่าดึงอย่าดึง
ไปเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว ไปทางนี้
เออไปทางนั้น
ไปทางนั้น
เออไปทางนั้น
ตอนนี้นะครับ ทั้งสามคนก็มาหยุดอยู่นะครับ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป มีเสียงหมาเห่าเล็กน้อยนะครับ มาสำรวจหมานะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับ ไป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 
เต้นมาเด้
มาทางนี้
เปื้อนเปื้อนเปื้อน ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งสามคนก็กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะครับมา มาแล้วนะครับโอ้โหไปชิวเลยนะครับ ก็มา เอาครับมีการวิ่งนำกันเล็กน้อยนะครับมีสเกลหน้านะครับ มีสเกลหน้าครับ มาครับตอนนี้นะครับ ลองเดินมา นี่กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะครับ มา กำลังจะเดินกลับบ้านกันนะครับทางนี้
ทางนี้มีตังทางนี้ทางนี้ ทางนี้เร็ว เร็ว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 
เหนื่อยแล้วไป
ไปไปไป
ไปเลย แรงไป เออ
ขวบครึ่งนะครับขวบครึ่ง
ต้องหัดให้มันเดินด้วย
ขวบครึ่งนะครับ
รอด้วยซินซินรอด้วยซินรอด้วย รอมีตังค์ด้วย
ขวบครึ่งนะครับ ขวบครึ่งนะครับขวบครึ่งนะครับ
เออรอมีตังค์ด้วย
พี่ตังพี่ตังแล้ว
ไป ดู
เอาไปวิ่งไม่ทันเขาแล้วไป ไปเลย
เหนื่อย สนุก
ไปวิ่งไปวิ่งไป
เหนื่อยแล้ว
ไปดิ
จะลดนะระวังรถ ไปแล้ว
เดินเล่นหน้าบ้านนะครับ
วิ่งแล้ว ทำไรคันมดกัด
เอามาครับมากันต่อนะครับ
อย่าจับน้องอย่าจับน้องน้อง
พี่ตัง ไปกด ไปกดเลยไปกดเลย
วิ่ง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 ถึงบ้านแล้ว ใส่แม็กให้มันนะ อ่ะดูกิน
มีตัง กลับบ้านเร็วลูก
แม็ก ข้าวโพดมันสั่งมาเป็นตันแมนสั่งมาเป็น
กลับบ้านเราเร็ว
ไปบ้าน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่าอย่าอย่าเปื้อน
อุ้ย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  อุ้ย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 ฝัน อุ้ยวิ่งวิ่งแข่งกัน ไป กินไปแล้ว นุ่งไปบ้านไปบ้านมืดแล้วมืดแล้วไปบ้านลูกไป
ไปเข้าบ้านลูก
ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้าน เอาแล้ว
เอาครับมีแตงโมนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้ว่าแตงโมเป็นยังไงนะครับตอนนี้
แตงโมเป็นแตงไทย
ไม่รู้ว่าแตงโมเป็นยังไงนะครับ เอาวิ่งครับวิ่ง
เข้าบ้านลูกเข้าบ้านย่าไปแล้วย่าไปหุงข้าวกินแล้วไปเข้าบ้านไป
บายบายยาก่อนเร็ว
ใครบ้าเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเออเข้าบ้าน เออเข้าบ้านไป
เข้าบ้านครับเข้าบ้าน
เออเข้าบ้านไปลูกเข้าไป
ปิดประตูปิดประตู
เข้าบ้านไปลูกเข้าไป โอ้โห
ทางนู้นประตูอยู่ทางนี้
นี่ นี่
ระวังมือนะระวังมือ ระวังมือนะ
ไม่ไหวหรอกลูก
เปิดหรือปิดอ่ะเปิดดิ
เปิด
เปิดประตูดิ
หนักหนักไม่เอาแล้วพ่อหนัก
ดันนี้มีตังดัน ยาช่วยหน่อย เอาปล่อยเลยมีตังดันได้แล้ว ดันเองนะครับ ยังไงครับดันประตูเอง
พอหนูพอ
ดันให้สุดดันให้สุดดันให้สุดอ่าดันให้สุดอ่าดันให้สุด อ่าแล้วแม่จะเข้าได้ยังไงอ่ะเปิดประตูแค่นี้ดันนี่ดันดันให้สุด
หนักมันเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรอะลูกมันเปื้อน อือหือไปวิ่งแข่งมานะครับ มันเปื้อนลูกมันเปื้อน เด็กน้อยนะครับ มันเปื้อนลูก